สวัสดีครับพบกับผมปอนมาริโอ้มอเตอร์นะครับผมจะพาไปดูขั้นตอนในการส่งมอบรถคันนี้กันครับ ไปดูกันครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง Let's go วันนี้เราก็เอารถไปเช็คศูนย์บริการนะครับที่รามอินทรา นะครับ ก็ รถทุกคันนะครับต้องเข้าบริการเช็คศูนย์ทุกคันนะครับเดี๋ยวคันนี้เราจะไปเช็คศูนย์กันนะครับอันนี้เป็นรถเอาผ่านนะครับ เอาละครับเราก็มาถึงนะครับปั๊มน้ำมันก็เติมไป 1,000 บาทนะครับนี่ เอาละครับก็ถึงขั้นตอนทำความสะอาดเอาผ่านนะครับตอนนี้เราก็มีการ ล้างเช็ดนะครับแล้วก็ทำคราบสะอาดต่างๆนะครับตามจุดซ่อนเร้นนะครับเราบอกแล้วนะครับว่าดูแลทั้งคันเลยนะครับเดี๋ยวก็ ทำการเคลือบสีขัดสีนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับไปครับ และแล้วนะครับ จากเมื่อวานนะครับเราก็ล้างชงเรียบร้อยนะครับเรื่องของภายในนะครับวันนี้นะครับด้านนอกต้องสะอาดนะครับต้องวับต้องแววนะครับสำหรับเอาผ่านคันนี้ครับ ต้องบอกเลยนะครับตอนนี้ถึงขั้นตอนการล้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็ดรถแล้วก็มาเรื่องของการขัดและก็ไปเคลือบแก้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้การคร
สวัสดีคัรับ
บ ก็วันนี้เรามาส่งมอบรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ ให้กับผู้การนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งเลยนะครับ ที่ได้ส่งมอบเจ้าเอาผาดปี 16 คันนี้นะครับ รถสวยไมล์น้อยไมล์เพียง 90,000กว่าโลและราคา 2 ล้านต้นๆนะครับ วันนี้ก็ผู้การได้เป็นเจ้าของนะครับก็ ผู้การครับ ผมขออนุญาตสอบถามนะครับ ผู้การรู้จักมาริโอ้มอเตอร์ได้อย่างไรครับ
ก็รู้จักตอนนี่แหละครับผมไปเปิดดูสื่อแล้วเห็นมีสาวๆมาไลฟ์สดว่ามาริโอเขามีรถดีรถสวยก็เลยแวะเข้ามาดู
อืมครับ ครับโอ้โห ก็ขอบคุณผู้การมากนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ ผู้การอยากให้ผู้การฝาก สำหรับคนที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองทางบ้านนิดนึงว่า หากต้องการซื้อรถควร ดูยังไงบ้างนะครับ
ก็ฝากไว้นะครับท่าน ผู้ชมนะครับที่สนใจจะดูรถไว้ใช้ในครอบครัวนะครับที่นี่นะครับ ผมมาดู รถนะครับเป็นรถที่ทาง คุณโดมมาริโอเขาดูแลดีจริงๆครับรถเนี่ยเป็นรถที่ไม่ถูกต้องไม่กรอนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องรถมาแล้วก็ เรื่อง การจัดการไฟแนนซ์เรื่องอะไรนี้เขาดูแลให้หมดครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณโดมมากครับ
ครับขอบคุณครับ ก็อย่าลืมนะครับ คันนี้นะครับ ได้การรับประกัน 10 ปี 100,000 กิโลด้วย ใครอยากได้แบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ ขอบคุณครับ ไปก่อนครับ
ครับ
ใครที่อยากมาเป็นครอบครัวมาริโอนะครับเชิญเข้ามาได้เลยนะครับที่ มาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1ครับ